Advice ศูนย์รวมสินค้าและบริการด้านไอทีครบวงจร นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบที่เดียว
สิ่งที่ต้องยอมรับนะครับจากทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับคือผลงานอันยอดเยี่ยมครับของเอมิเลียโน มาร์ติเนซครับนายทวารทีมชาติอาร์เจนตินาที่โชว์ฟอร์มสุดเทพครับงัดศักยภาพในการปัดป้องประตูจนเป็นจิ๊กซอว์สำคัญสู่ความสำเร็จของทีมฟ้าขาวครับชื่อของเอมี่ มาร์ติเนซครับได้รับการจับตามองมานานพอสมควรนะครับตั้งแต่ยังสวมเครื่องแบบของอาร์เซนอลนะครับเป็นเพียงแค่นายด่านมือสองครับทั้งที่เขาเองก็ถือว่ามือดีเพียงแต่ว่าไม่ได้รับเวทีในการโชว์ผลงานมากสักเท่าไหร่นะครับก่อนที่จะได้ลงเล่นช่วยทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับซึ่งยังเป็นหนึ่งในช็อตที่นำมาถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องครับกับช็อตที่เขาวิดีโอคอลกับครอบครัวหลังทีมคว้าแชมป์ครับจากนั้นนะครับเขาได้ย้ายไปสู่แอสตันวิลล่าแล้วก็กราฟชีวิตลูกหนังเนี่ยก็พุ่งทะยานมากยิ่งขึ้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมชาติอาร์เจนตินาเพราะเจ้าตัวนะครับได้รับมอบหมายให้เป็นตัวเลือกแรกของทีมพร้อมเข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มทำให้ทัพฟ้าขาวมีความแข็งแกร่งทั่วแผ่นและประสบความสำเร็จคว้าแชมป์โคปาอเมริกามาครองนะครับจากความยอดเยี่ยมที่ผ่านมาครับมาร์ติเนสได้รับการยกย่องว่าเป็นนายทวารเบอร์ต้นๆของโลกแบบไม่ต้องสงสัยครับด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่มีความพลิ้วไหวและปฏิกิริยาอันรวดเร็วนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการเซฟจุดโทษเขาคือฟันเฟืองสำคัญนะครับที่ทำให้อาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาครองได้สำเร็จครับจากผลงานเซฟอุตลุดนะครับแล้วก็หนึ่งในไฮไลท์ก็คือการสถาปนาตัวเองเป็นจอมเซฟจุดโทษอย่างสมบูรณ์ครับทั้งชนะเนเธอร์แลนด์ชนะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับมาร์ติเนสครับได้รับเครดิตไปไม่ใช่น้อยเลยนะครับกับความสำเร็จในครั้งนี้แม้ว่าส่วนใหญ่จะมองไปที่การคว้าแชมป์โลกของเลโอเนล Messi ครับทัวร์นาเมนต์ที่กาตาร์นะครับถือว่าเป็นปีของเขาเลยก็ว่าได้อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องราวในสนามที่ว่าสุดจัดแล้วประเด็นนอกสนามครับเอมี่ มาร์ติเนสก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับก็เรียกไว้ว่าเป็นคนเรียกทัวร์เรียกเท้าก็คงไม่ผิดนะครับโดยมาร์ติเนสนะครับเป็นนายทวารที่เรียกว่าปั่นประสาทนะครับหรือเข้าใจง่ายๆก็กวนตีนนั่นแหละครับผมไม่ว่าจะเป็นลีลาการเซฟจุดโทษนะครับการเต้นยึกยักยึกยักหรือการปั่นหัวคู่แข่งระหว่างการแข่งขันนะครับซึ่งถ้าคู่ต่อสู้ใจไม่แข็งพอตะบะแตกเนี่ยก็ตกหลุมพรางเขาได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับโดยในรายการทั่วโลกนะครับมาร์ติเนสได้รับรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมด้วยนะครับด้วยความเป็นคนปั่นๆชอบทำอะไรที่แปลกๆอยู่แล้วนะครับพี่ก็เอารางวัลถุงมือทองคำนะครับไปอยู่ตรงหว่างขานะครับพังเอ็นหัวไปข้างหน้านะครับแม้ตอนท้ายเจ้าตัวออกมานะครับว่าทำไปเนี่ยเพราะว่าเป็นการตอบโต้เสียงโห่จากแฟนบอลฝรั่งเศสนะครับแม้กองเชียร์ฝรั่งเศสนี่จะน้อยมากนะครับในคืนวันนั้นก็ตามนะครับมันก็เลยเกิดเป็นเสียงแตกกันสองฝ่ายว่าสิ่งที่มาร์ติเนสทำนะครับมันสมควรหรือไม่หรือว่าเป็นสีสันหรือว่าเป็นช่วงการตอบโต้เพราะว่าอาจจะยอมโดนคนเดียวได้ไงแรงมาก็แรงกลับนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมเรื่องแต่ละเรื่องของมาร์ติเนสช่วงหลังนะครับมันกลายว่านอกสนามเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่ามีเหตุการณ์ปั่นประสาทมากมายและล่าสุดนะครับประเด็นล่าสุดเลยก็คือการมีเรื่องเย้ยหยันคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับกลางงานฉลองแชมป์ฟุตบอลโลกที่บ้านเกิดของตัวเองครับจนเกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาอีกรอบนะครับโดยเรื่องดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นจากการที่มาร์ติเนสนะครับนำหน้ากากเป็นรูปของเอ็มบัปเป้เนี่ยมาติดตุ๊กตาหมีตัวน้อยนะครับพร้อมหอบหิ้วอยู่บนรถขบวนแห่เนี่ยนะครับซึ่งมาในความรู้สึกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นแค่เด็กน้อยนะครับซึ่งแม้ว่าทันทีนะครับหลังจากจบเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับเราเพิ่งจะเห็นภาพอันสวยงามครับกับการที่ มาร์ติเนสเนี่ยไปปลอบเอ็มบัปเป้ที่นั่งซึมกับความผิดหวังอยู่นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงครับความสวยงามนั้นกลับถูกทำลายโดยสิ้นเชิงเลยนะครับด้วยหน้ากากเอ็มบัปเป้นะครับที่มาร์ติเนสเนี่ยเอาไปใส่กับตุ๊กตานะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีในช่วงของการฉลองแชมป์ในห้องแต่งตัวนะครับว่ามีให้ช่วงหนึ่งให้หยุดเงียบด้วยการร่วมยืนไว้อาลัยหนึ่งนาทีให้กับเอ็มบัปเป้นะครับทันใดนั้นนะครับมาร์ติเนสก็พูดแซะเอ็มบัปเป้ในห้องแต่งตัวนะครับผมซึ่งพอคลิปหลุดออกมานะครับมันก็เป็นเรื่องเป็นราวถึงความเหมาะสมครับแล้วทำไมล่ะครับเอมิเลียโน มาร์ติเนสถึงต้องทำแบบนี้คำตอบนะครับก็คือจากบทสัมภาษณ์ของเอ็มบัปเป้นั่นแหละครับโดยครั้งหนึ่งเขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าชาติจากทวีปยุโรปเนี่ยมีความพร้อมและการลุยศึกฟุตบอลโลกมากกว่าทีมชาติจากอเมริกาใต้นะครับเพราะว่ามีเกมระดับสูงลงเล่นอยู่ตลอดเวลานอกจากนั้นยังพาดพิงไปถึงฝั่งอาร์เจนตินากับบราซิลด้วยว่ารอบคัดเลือกนะครับทีมเหล่านี้ไม่ได้เจอกับทีมที่ระดับสูงเจอกันหน้าเดิมๆไม่ได้มีความยากเท่ากับฝั่งยุโรปที่ต้องเจอนะครับเมื่อบทสัมภาษณ์มันไปเข้าหูของมาร์ติเนสก็เลยตอบโต้กลับด้วยคำสัมภาษณ์ที่ว่าเอ็มบัปเป้น่ะไม่รู้เรื่องฟุตบอลมากพอนะครับไม่เคยเล่นในอเมริกาใต้ลองมาสิลองมาเล่นที่ลาปาสที่โบลิเวียโดยพื้นที่สูงกว่าน้ำทะเลหรือจะเป็นอากาศสามสิบกว่าองศาที่เอกวาดอร์นะครับซึ่งเอ็มบัปเป้ไม่ให้เกียรตินะครับซึ่งมันก็เป็นเชื้อไฟนะครับกับความบาดหมางของทั้งสองฝ่ายกลายเป็นมาร์ติเนสครับที่เอาไปทำแบบนี้ซึ่งกรณีที่มาร์ติเนสทำเนี่ยโลกโซเชียลก็ย่อมมีแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับตามความรู้สึกของแฟนบอลท่านนั้นๆนะครับบางก็บอกว่าเพียงสีสันแต่บางคนก็ลงไปถึงลงความเกรงที่มีอยู่ของตัวมาร์ติเนสนะครับส่วนอีกฝั่งก็มองว่ามันเป็นเรื่องของการให้เกียรตินะครับซึ่งมาร์ติเนสไม่ให้เกียรติเอ็มบัปเป้นะครับไม่มีมารยาทกับในส่วนนี้นะครับซึ่งถ้าจากจุดเริ่มเนี่ยทุกอย่างมันก็มีที่มาครับที่มาที่เอมโนมาร์ติเนสทำแบบนี้ก็เพราะว่าบทสัมภาษณ์นั้นของเอ็มบัปเป้ซึ่งมันก็เป็นบทสัมภาษณ์แบบตรงๆไม่ได้มีน้ำเสียงอะไรที่ดูเย้ยหยันแต่ว่ามันก็อาจจะไม่เข้าหูกับตัวแทนจากฝั่งลาตินอเมริกาซึ่งพอมันเกิดขึ้นครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนแล้วคุณล่ะครับคิดว่าเรื่องนี้มาร์ติเนสทำเกินไปหรือไม่หรือว่าก็เป็นสีสันของวงการฟุตบอลนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับและก็ World Cup INSIDE นะครับในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice นะครับจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับแล้วก็ World Cup INSIDE นะครับในตอนหน้าจะนำเรื่องราวใดๆมาฝากนะครับติดตามกันได้ที่เพจขอบสนามครับ